หาปู่ลูก ปู่เป็นไงบ้างครับ ชื่นใจด้วย อ๋อ เหรอโทรหาปู่ยัง
น่ะ
ใครเนี่ยใคร ไหนไหนใคร นี่ใครลูก ใคร
ปู
ปู่ ชื่นใจปู่ยัง
ปู
ชื่นใจปู่ยัง ใคร ใคร
ปู
ฮะ
ปู
ไหนกดดูได้ปู่คนไหนชี้ดิ ไหนกดรูปปู่ได้คนไหนเรา เดี๋ยวป้ากดให้อ่ะรูปใครรูปปู่อ่ะ รูปปู่อ่ะ ใช่เปล่า ใครคนนี้ใคร ฮะใครลูกชื่นใจยัง ชื่นใจปู่ยัง ชื่นใจปู่ยัง ชื่นใจดิ ชื่นใจดิ ไหนชื่นใจ
ปู
ชื่นใจดิ
ปู
เรียกปู่ปู่เรียก
ปู
ปู่ดูแล้ว ชื่นใจก่อน
ปู
ปู่ชื่นใจครับ ชื่นใจ ใครเนี่ยใคร
ปู
อ่ะ ชื่นใจก่อนชื่นใจก่อนนอนแล้วบอกปู่ครับทานนอนแล้วครับชื่นใจก่อนเลย
ปู ปู
ชื่นใจ
ปู
ปู่ชื่นใจ ไหนชื่นใจยัง ชื่นใจยัง
ปูปู
ชื่นใจ ชื่นใจ แม่ไม่ได้อาดแม่เล่นของแม่
บะ
ชื่นใจก่อนเร็วแม่ไม่ได้อัดไว้เร็ว ไปไหนแล้วน่ะดูดิไหนบาสเปิดดูก่อน บาสเปิดให้